หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชันไปขอกคุณออกไปออกไปคุณพังครับผมว่าเราออกไปกันนอกดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่เหมาะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำคอดควายกันครับคนค่ะคลอดคนครับผมว่าเราไปกุญข้างดีกว่าครับกุญอังไปยังไงบ้างเจ็บดิบ่าถามได้เอาละพร้อมนะพร้อมแล้วอโอว้าวเฮียคนเรื่อควายวะเนี่ยไเฮีย ผมขอโทษครับผมก็ออกไปเบอร์ที่คุณสั่งเป็นไงบ้างโอ้โอ้โหยโอ้โหยังละลานมันใหญ่เหม็นนะสิอยู่จะใช้ครับคุณอีนี่ต้องวางยาสลบที่นีบ้างหยิบอุปกรณ์มาให้หน่อยคิดตั้งเฮคิดตั้งอะไรที่คีบ่านนะก็คีบ่านก็คีบ่านสิแล้วมาบอกคิดตายคิบตายใครจะรู้ฝ่าย อะไรนี่อะไรอ่ะคีบเต้นภาษาเยอรมันแล้วภาษาไทยอ่ะคีบถ่านคุณหมอจะมาคีบอะไรทำไมไม่รู้จักถอนรู้จักซอยบ้างคุณหมออะไรคุณเรตตี้ไอ้หมออย่างนี้มันต้องทำความสะอาดเดี๋ยวก่อนคุณหมออะไรนี่อะไรอ่ะมีกรไม่มีใช้มีดอีโต้แทนหมอมันไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นะไม่ได้ใช้แบ ใกล้จะออกแล้วอืมอันนี้เดี๋ยวข้าเชื่อนิดนึงหมอเนี่อะไรเนะนี่ยควันโอ้โหนอนลงมาในาช้อนอ่ะไอ้หมอบ้าโอ้ยอัอออออออในในั้นเปนจ็บ้องหัวเด็กเริ่มโผล่ลแล้วต้องใช้เครื่องดูดหมอเนี่ยอะไรนะเครื่องดูดช่วยดูดหัวเด็กออกมาโดยที่คุณไม่เจ็บปวดไมันมาดูดในชน มันเคยเป็นแต่ตอนนี้มันเลิกแล้วมันเป็นเครื่องดูดห ala ัวเด็กครับโอ๊ยเดี๋ยวเดี๊ยวอดี๊ยอตัวอะไรเดินให้พลาดเนี่ยขาวๆเนี่ยอะไรต้องใช้แปรงตีโอ๊ยตกกับตกมากเลยมีโลนด้วยมีลมเบ่งหรือยังเฮ้ยมีลมเบ่งแล้วเบ่งดิหนึ่งสองสาม เขาคลอดไม่ใช่ค um, right. um ุณคลอดมาช่วยเขาเบงขอช่วยนิดนึงเบงเบงเบงฝากกด subscribe ด้วยนะคะ